น้องคะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เอ่อตื่นแต่เช้าเนาะค่ะเนาะวันนี้หก จะหกโมงอะค่ะหกโมงเช้าประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้รับข่าวข่าวไม่ค่อยดีคือพลอยกับยายอยู่คนละอีกบ้านไหมคะทุกคนบัดนี้ ยายทวดแก อืมได้รับข่าวไม่ค่อยดีกับยายทวดเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็เลยตื่นมาเดี๋ยวค่อยสิมาเล่าให้ฟังนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวลงไปเซเว่นก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอ่าเช้าวันนี้เนาะเมื่อกี้พลอย อ่าขับรถใช่ไหมบรรยากาศที่อยู่ในรถนะคะทุกคน ทีนี้ ก็ได้ได้ไปเปลี่ยนก็คือว่าอันลูกหลานเรานะคะทุกคนคะ ลูกหลานเราพวกอ่า อ่าลูกสะใภ้ลูกสาวตาอีกคนหนึ่งอะค่ะ ก็ได้ไปเฝ้าแกเนาะค่ะเนาะคือเราลื่นล้มในห้องน้ำแม่พี่น้องอืม คือแกจะเข้าไปถ่ายนั่นแหละคือเราย่างได้เก้าสิบห้าเก้าสิบหกแล้วเราย่างได้ปกติ เดินได้ปกติบัดทีนี้เราก็ไปเข้าห้องน้ำตอนตีสามเราก็ล้มบัดนี้อู้พี่น้องค่ะตอนนี้กำลังเข้าห้องผ่าตัดนะคะแต่ กำลังอ่าเอ็กเอ่อเอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้วแล้วก็งดน้ำงดอาหาร แล้วก็ อ่า จะเย็บแผลหรือเปล่าเนี่ยพลอยบ่แน่ใจเนาะพลอยกับคุณเจนี่ว่าสิไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนทีนี้ อ่าทางบ้านอีกหลังหนึ่งลูกหลานคุณยายนั่นแหละค่ะทุกคนลูกหลานแม่ใหญ่นั่นแหละ เขาก็ไปเปลี่ยนแล้วก็คือว่าเราไปก่อนแล้วบัดนี้พ่อก็เลยเออรับแม่มาเนาะนี่ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเด้ทุกคนน้ำก็บ่ทันได้อาบได้ล้างหน้าแปรงแปรงฟัน แล้วก็ออกไปนะนี่พี่น้องได้ยินเสียงเราเว้ากันเนาะเว้ากันว่าเขาเป็นจังไดมาถามข่าวกันเนาะทุกคนค่ะ ก็ตามนั่นเลยค่ะอือ โอ้พี่น้องเอ้ย เล่าเล่าแต่ว่าคุณหมอนั่น พอไปถึงน่ะทุกคนคุณหมอพวกคุณหมอหรืออะไรพยาบาลน่ะเขาก็จำได้จำเล่าได้เนาะอืมเขาก็ว่าโอ้ยายมาอีกแล้วนะพี่น้องคะ นั่นแหละแต่แต่ว่าคือในส่วนตรงที่ว่าเอ็กซเรย์แล้วรอผลออกมาว่าจะเป็นยังไงเราก็ต้องเอ็กซเรย์ดูเพราะว่าแกล้มเนาะค่ะเนาะ เออบัดนี้พ่อก็มีความกังวลอยู่ถามมากังวลบ่คือตอนนั้นแหละที่พ่อ ตอนที่แกเลือดไหลในช่องคลอดอะทุกคน แล้วแกก็บ่เลือดไหลอีกเลยเด้ออกมาจากโรงพยาบาลก็คือดีขึ้นมากอาบน้ำทำอะไรเองได้หมดแล้วก็ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนบัดนี้ก็มาล้มพอไม่แน่ใจว่าลื่นหรือล้มหรือยังไงนะทุกคนค่ะเออแต่ว่าคุณหมอก็สัมภาษณ์เล่าว่า คุณยายคุณยายล้มเองหรือว่ามีใครทำร้ายอ่าเขาต้องสัมภาษณ์ใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าแผลมันลึกมากแผลมันลึกอ่ะ เหมือนเหมือนมีอะไรแทงเข้าไปอ่ะ เขาก็ต้องสัมผัสตามระเบียบของเขานั่นแหละค่ะทุกคนคะแกก็บอกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้มีใครทำร้ายเออ <laughs> ล้มเองนี่แหละล้มเองเออแต่ดื้อค่ะทุกคนยายทวดน่ะอืมคนเฒ่าเนาะพี่น้องคะ ก็เลี้ยงคนแก่ก็เหมือนเลี้ยง เลี้ยงเด็กกลับคืนอะทุกคนเออเพราะเขาเขาจะเขาจะมีความแบบว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้อะเนาะพอไปถึงพยาบาลเขาก็พากันแซวกัน โอ้ยมาอีกแล้วคุณยายพันธุ์โพลาบเนาะเออแล้วซื้อคุณยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ บัดนี้พ่อก็โอ้ยบ่ทันได้เห็นหน้าแล้วดอกเห็นแต่ในรูปนะเขาส่งในกลุ่มนะทุกคนค่ะค่ะอ่าเขาคุยกันในกลุ่มกลุ่มครอบครัวค่ะ ทุกคน นั่นแหละจ้ะอันพ่อยนี่ก็เป็นคนนิสัยเสียอย่างหนึ่งเด้ตอนนี้พ่อยจีจำไว้พลอยยังไม่ตื่นพลอยกับคุณเจนี่ตื่น ตื่นตื่นสายอยู่ค่ะ บางเทื่อก็ตื่นสายแต่เมื่อคืนนะพี่น้องค่ะก่อนมันสิเกิดเด้อ เมื่อวานนี้ลูกหลานเพิ่นมาลูกหลานอีกบ้านหลังนึงเอาขนมมาให้เล่า พลอยก็ไม่รู้นะว่าทำไมพลอยถึงถามลูกหลานเข้าไปอย่างนั้นก็นั่งกันตรงนี้แหละค่ะทุกคนลูกหลานแกก็มานั่งตรงนี้แหละมานั่งเล่นกับพลอย หลังจากเอาขนมให้ยายทวดเนาะ พลอยก็เลยถามว่า อ่า ยายทวดเป็นจังไดแน่ คือมันมีความกังวลใจอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ แต่เมื่อวานน่ะ ทุกคนนอนก็ไม่หลับ กังวลใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันมีความกังวลแหมทุกคนปกติก็นอนหลับ แต่เมื่อคืนน่ะ คือมันเกิดความกังวลใจญาติที่เขามาเมื่อวานเขาก็ไม่ได้เป็นไรนะ เอาขนมไปให้ก็เราก็อยู่ซื่อๆบ่ได้เป็นหยังเด้ พอก็เออโอเค ตื่นเช้าขึ้นมาพอเห็น missed call ของแม่ค่ะ ขึ้นเยอะมากประมาณ สิบห้าสิบหกสายอะที่โทรหาพลอยนะ แต่เขาก็เอาลูกลูกหลานเล่าอีกบ้านหลังหนึ่งเอาลงเราไปโรงพยาบาลแล้ว เออ แต่พลอยก็เพิ่งตื่นไงทุกคนหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเพิ่งตื่นวันนี้โทรศัพท์ก็ปิดไว้อีกเออนี่ความนิสัยเสียของพลอยโทรศัพท์ปิดไว้ก็คือบ่ได้ยินเสียง พ่อก็โทรมาแม่ก็โทรมาอู้หลายๆคนโทรมา โทรมาว่าให้ไปรับแม่พลอยมาเปลี่ยนเพื่อที่แม่พลอยน่ะ ใส่ชุดนอนใส่เชใส่กระหนาวคุ้มไปโรงพยาบาลเนาะบ่ได้มาเปลี่ยนอีหยัง บัดนี้แม่พลอยก็อยากอาบน้ำเอออาบน้ำเราก็บอกให้พลอยไปเปลี่ยนหรือว่าไปรับนั่นแหละค่ะ ทุกคนคะ เนี่ยพลอยก็เลยขับรถออกไปเมื่อเช้าเห็นไหมคะวิดีโอเมื่อเช้าที่พลอยอยู่ในรถบัดนี้กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็ อันลูกหลานอีกคนนึงก็ไปเปลี่ยนแล้วจ้ะพี่น้องคะนั่นแหละอุ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงแกนั่นแหละค่ะ ทุกคนอืมคนคนเราดูแลกันไปก็เป็นห่วงกันเนาะเหมือนวิดีโอนั้นที่พลอยแบบว่า ร้องห่มร้องไห้ไปอ่ะคือตอนนั้นมันเป็นขั้นวิกฤตจริงๆนะคะ ทุกคนเออกลับมาเขาเรื่องเดิมบัดนี้พอก็ตื่นขึ้นมาบัดนี้เอ้าทำไมแม่โทรหาเยอะจังพ่อพ่อโทรมาพอดีเลยนะพ่อก็เลยรับ พ่อก็เลยบอกว่ายายทวดนะ เมื่อคืนตีสามตีสามลูกหลานทั้งปุ่นเขาก็มารับพี่น้องค่ะเออ มารับเราไปโรงพยาบาลเนาะ บัดนี้เขาก็ไปนั่งเฝ้ากันถึงตีสี่ตีห้าได้พี่น้องค่ะเออนั่นแหละทุกทุกคนก็เต็มที่หมดเลยนะทุกคนค่ะเต็มที่หมดเลยอืมทุกคนก็ช่วยกันแบบเต็มที่หมดเลยอะ ไม่ว่าครอบครัวลูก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 หลานแกดีหมดเลยอะทุกคนค่ะดีแต่ว่าดีเนาะพี่น้องค่ะ ลูกหลานนั่นไม่ใหญ่นะพี่น้องค่ะ ดีเบิดทุกคนเลยเด้พี่น้อง อืมหลานเหลนเราน่ะ ดีเบิดเลย ก็คือว่าเขาเขาเขาช่วยกันไหมทุกคนคะเออทุกคนก็เป็นห่วงเราเนาะเวลาเราป่วยมาสิเขาก็ดูแลเด้ทุกคนคะขนม น้ำขนมนี่ไม่เคยให้ขาด อืมต้องมาหาเราตลอด แบบนี้ไหมพี่น้องคะพอแกป่วยแบบนี้ทุกคนเขาก็ <laughs> ประเติกประตากอะทุกคนคะเออแล้วบ่ได้ป่วยดอกก็คืออุบัติเหตุนั่นแหละค่ะก็คืออุบัติเหตุอะทุกคนคะนั่นแหละบัดนี้ก็รอรอเช็คว่าสิเป็นจั่งใดต่อหรือสิจั่งใดจั่งซี้พี่น้องเพราะก็มันมันยังอยู่ในอันนี้อยู่ไงอยู่ในความดูแลของหมออยู่ ว่าสิสมองสิเป็นจั่งใดพอเอ็กซเรย์แล้วแล้วก็อันแผลนี่ก็คือเย็บแบบไอ้หยังประมาณนั้นนะทุกคนคะคุณเจอยู่ในที่นอนอยู่ในคุณเจบ่ทันได้ตื่นบัดนี้พอตื่นมาเข้าห้องน้ำคุณเจยังไม่ทันได้ตื่น อันพ่อก็เลยบอกกับพ่อพ่อก็เลย อันเออเล่าฮันนี้ฮันนี้ อันตื่นตื่นพ่อก็ว่าจั่งซี้เนาะเออตื่นเร็วตื่นมีเรื่องด่วนเพิ่นว่าเพิ่นก็ฟ้าวลุกขึ้นมาเลยเด้พี่น้องคะคุณเจก็ได้เนาะอืมแต่พี่น้องแล้วบัดนี้เราก็ฟ้าวลุกขึ้นมาเลย แล้วก็ว่าเป็นเธอเป็นอะไรบัดนี้พ่อก็เลยว่าอั่นยายทวดน่ะอุบัติเหตุก็คือว่าเลาล้มเอ่อ falling down เนาะอันหม้องนี้แตกเบิดทุกคนขาเลือดบวมบวมเลย มันช้ำแหมทุกคนขาแต่แม่บอกว่า เมื่อคืนนี้มันช้ำกว่ากว่านี้อีก แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มยุบแล้วเนาะเริ่มเริ่มเล็กนิดนึง คุณเจก็เลยรีบอาบน้ำพ่อกับพ่อได้อาบน้ำเพราะว่า พลอยก็แค่ล้างหน้าแล้วก็ <laughs> เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ อันแปรงฟันออกไปเลย อืม แต่คุณเจน่ะเราอาบน้ำแล้วก็ฟ้าวได้พี่น้องอาบน้ำบ่พอสองนาทีดอกเออเราอาบแบบพอแต่ให้มันอันนี้นะมัน fresh นิดนึงอะแล้วพอเราขับรถเนาะบัดนี้เราก็พาพ่อยไปโรงพยาบาลเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายตายก็เป็นห่วงเด้พี่น้องคะความเป็นห่วงเราอะน่ะตึกประตากนี่เราย่างมาบัดนี้พี่น้องคะเรากำลังเฮ็ดกาแฟ อืม พี่น้องเห็นบ่นี่จ้ะเรากำลังเฮ็ดกาแฟเราว่าเออย้านเราเป็นหยังเพราะว่า ถ้าเราล้มไปคนหนึ่งนี่โอ้ทุกคนทำใจยากนะเออ มันทำมันทำใจยากอะทุกคนค่ะนั่นแหละพอพูดเรื่องนี้พลอยก็จะร้องไห้ เพราะว่าเรื่องคนเฒ่านี่มันมันไม่ง่ายนะทุกคนค่ะพลอยเนี่ยถึงถึงบอกว่าพลอยคนที่เลี้ยงแล้วก็อยู่กับแกจริงๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ก็คือคุณยายพลอยเออคุณยายแม่แม่ของแม่พลอยคือคุณยายพลอยนั่นแหละค่ะ คนที่อยู่กับแก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพลอยก็เลยจะพยายามให้กำลังใจแก ลูกหลานใครที่มา เขาทำงานเนาะทุกคนค่ะ เขาทำงานเขามีการมีงานบัดนี้ อันยายพลอยนี่บ่ได้มีการมีงานเด้เออเราอยู่บ้านพลอยให้เราอยู่บ้านเพราะว่าเราอายุหลายแล้วแล้วก็ไปไสบ่ได้แล้ว ก็ให้ต้องต้องดูแลแม่ เพราะว่าลูกชายทั้งหมดสามอีกสามคนเขาเป็นผู้ชายไงคะทุกคนเขาเป็นผู้ชายอันเขาเขาเข้าใจอยู่บางทีผู้ชายเขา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 ไม่ได้รู้รายละเอียด อะไรมากมาย เออบัดนี้ลูกชายเขาก็ดูแลได้เท่าที่เขาดูแลได้ดีที่สุดแล้ว เออ แล้วทีนี้ยายพลอยก็ดูแลคนที่เวลาลูกหลานมาเนี่ยเขาก็จะให้กำลังใจยายพลอยว่า สู้ๆสู้ๆเพราะเราดูแลคนแก่เราต้องสู้ๆยายพลอยก็เพราะคนที่พลอยอยากให้กำลังใจมากที่สุดคือยาย เพราะว่ายายดูแลคนแก่เราบัดนี้ยายทวดพลอยน่ะแม่ใหญ่น่ะ เราเป็นคือเราดื้อแหมทุกคนค่ะเราดื้อเออแล้วอันอ่ะเราว่าเราว่าได้ว่าสิพาอันขออนุญาตด้วยค่ะ ทุกคนค่ะใช้คำพูดที่ไม่น่ารักเนาะอันเราว่า อันไสว่าสิพากูไปคลินิก คือพากูมาโรงบาล เลาว่าจั่งซี้ <laughs> มึงสิเอาให้หมอมาฆ่ากูบ่ เลาว่าจั่งซี้นะพี่น้องคะเออในความพูดของแกนะเออเพราะว่าคุณหมอนี่คือเขาก็อยากรักษาเนาะเขาก็อยากช่วยชีวิตไงบางทีเขาก็แขนจับขาเราจั่งซี้พี่น้องเออเราก็บ่เข้าใจเราก็ว่าอันเป็นหยังคือสิพากูมาโรงบาลสิให้เขามาฆ่ากูบ่ <laughs> เออนั่นแหละคุณหมอก็เลยว่าโอ๊ยคุณหมอก็มักหยอกเราเด้พี่น้องตั้งแต่เราเข้ารอบนั้นรอบนี้เราไปคุณหมอก็ยังแซวอีกโอ๊ยยายพันธุ์มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนาะยายเนาะเออเราดื้อดื้ออีหลีพี่น้องยายทวดพอจะกินข้าวตรงเป๊ะๆนาฬิกานาฬิกาในห้องจะต้องมีบานใหญ่ๆเลยเด้ทุกคนเที่ยงตรงเป๊ะหาข้าวให้กินแน่ยายพลอยก็ต้องจัดแจงทุกอย่างให้เป็นเซตนะนะทุกคนเออตอนเช้ากลางวันเย็นเป็นสามเวลาแล้วต้องกินเป็นเวลาบัดนี้เราบ่ได้กินพี่น้องเขาให้งดน้ำงดอาหารเพราะว่าเขาสิผ่าตัดหรือว่าอ่าเช็คเลือดหรือเปล่าเออนั่นแหละค่ะทุกคนเอาก็บ่ยอมอีกพี่น้องค่ะเราหิวข้าวบัดนี้นี่ตอนนี้ให้ให้หลานสะใภ้แกไปค่ะชื่อพี่ฝนให้หลานสะใภ้แกไปดูเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องคะถ้าเบิ่งว่าเลาสิดื้อบ่ค่ะแต่ว่าอยู่กับแม่พลอยก็ยังดื้อแม่พลอยนี่เป็นคนที่เด็ดขาดเดะเด็ดขาดเพราะว่าเด็ดขาดแหมเออก็ยังดื้อใส่แม่พลอยเดะบัดนี้พลอยก็ว่าโอ๊ยตายแล้วเนาะคนเคยกินข้าวแล้วบ่ได้กินข้าวแหมพี่น้องขานั่นแหละว่าเป็นห่วงเลาแต่ว่าตอนนี้ก็คือสิว่ามึงดีกว่าเก่าอะนะพี่น้องเออคือสิได้พาโจมเลาไปเข้าห้องน้ำแท้ๆว่ะปกตินี่ก็บ่ได้ลุกเหี่ยวลุกหยังเดะพี่น้องนอกจากแกจะถ่ายขับถ่ายน่ะคือแกเดินเข้าไปห้องน้ำเองได้อืมเลาแข็งแรงเลาบ่ต้องให้ผู้ใดมาโจมเลยสิว่าโจมเลาก็บ่ให้ยุ่งนะทุกคนเออเลาว่าเลาแข็งแรงไปได้มาได้แต่ว่าเหี่ยวฉี่ฉี่นี่ก็คือว่าแกจะใส่แพมเพิร์สทุกตอนกลางคืนตอนกลางคืนนี่แกอาบน้ำเสร็จแกจะใส่แพมเพิร์สแล้วเพราะว่าแกจะไม่ลุกไม่ลุกฉี่แล้วแกจะฉี่ใส่แพมเพิร์สเลยไฟไว้อยู่ค่ะเปิดไฟใต้เตียงแกก็จะเป็นไฟดวงเล็กๆเปิดไว้ตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็ทำทำมันถ้าเราเต็มเราหูซึกเราก็จะหยิบแพมเพิร์สมาเปลี่ยนเองเพราะว่ามันมีไฟเนาะเอออันนี้แกช่วยเหลือตัวเองได้แต่ถ้าแกรู้ว่าแกจะขับถ่ายอย่างเงี้ยแกจะเข้าห้องน้ำเมื่อวานนี่พ่อก็มันมีความสังหรณ์ใจนะทุกคนเออพ่อได้อัปเดตเรื่องเล่าอีหยังเกิดขึ้นนะในแต่ละมื้อให้ทุกคนได้ชมกันมันก็บ่แม่นอันนี้ดอกค่ะแต่ว่าก็อยากมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวยังไงพอจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะผ่านช่อง PloyJay Story นะตอนนี้คุณเจเฮ็ดทำข้าวเช้าให้พลอยกินเนาะค่ะเนาะมีกาแฟค่ะกาแฟเหมือนเดิมแล้วก็ขนมปังเนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะอ่าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะทุกคนคะเช้านี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชมกันเนาะค่ะเนาะก็อ่ะสู้กันต่อไปค่ะทุกคนค่ะบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นก็พลังใจต้องดี <laughs> ก็เดี๋ยวพบกันใหม่เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะค่ะเนาะทุกคนค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะเอาพี่น้องเราสิโซ่ยังอ๋อ break for break ใช่ไหม
Brand Allah.
อืมโอเคพี่น้องคะเจอกันใหม่พบกันใหม่พี่น้องคะแวะมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า